เคยสงสัยไหมว่า อะไรคือเส้นบางๆที่ทำให้คนธรรมดาคนหนึ่งกลายเป็นผู้มีปัญญาที่แท้จริง หลายคนใช้ชีวิตไปวันๆเหมือนเรือที่ลอยตามกระแสน้ำ บางครั้งก็พัดไปตามแรงลมของกิเลส บางครั้งก็จมอยู่ในคลื่นของความทุกข์ จนลืมถามตัวเองว่า แท้จริงแล้วชีวิตนี้มีคุณค่าเพียงใด หากเรายังไม่เคยใช้ปัญญานำทาง พระพุทธเจ้าทรงเปรียบปัญญาเหมือนแสงสว่างในราตรีอันมืดมิด ต่อให้ไฟดวงเดียวเล็กน้อย ก็สามารถขับความมืดออกไปได้ ความมืดคืออวิชชาที่ปกคลุมใจ ส่วนแสงคือปัญญาที่ค่อยๆจุดขึ้น หากเรารู้จักเรียนรู้ รู้จักพิจารณา เราจะไม่เดินหลงอยู่ในความมืดอีกต่อไป เรื่องราวในสมัยพุทธกาลก็สะท้อนชัดเจน ชายหนุ่มคนหนึ่งเคยเชื่อข่าวลือผิดๆว่าพระพุทธเจ้าเป็นเพียงนักบวชเร่ร่อน จึงตั้งใจไปท้าทาย แต่เมื่อได้ยินพระองค์ตรัสตอบด้วยเหตุผลและความเมตตาเพียงไม่กี่ประโยค ใจที่แข็งกระด้างกลับอ่อนลงทันที เพราะปัญญาที่แท้จริงไม่ได้บังคับใครให้ศรัทธา แต่ทำให้คนที่เคยปิดตาต้องเปิดตาเห็นด้วยตนเอง การเป็นผู้มีปัญญาไม่ได้หมายความว่าต้องมีตำราเต็มบ้าน หรือท่องจำคัมภีร์ได้ทุกเล่ม แต่คือการมีหัวใจที่รู้จักแยกแยะ เข้าใจความจริงของชีวิต และเลือกเดินไปในทางที่ไม่ทำร้ายตนเองหรือผู้อื่น พุทธวจนะเจ็ดข้อที่จะเล่าต่อไปนี้ เปรียบเสมือนเสบียงสำหรับนักเดินทางในเส้นทางชีวิต ยิ่งได้ใส่ไว้ในใจ ยิ่งช่วยให้ก้าวเดินมั่นคงขึ้น ไม่หลงทางง่ายๆ เหมือนคนแบกคบเพลิงเดินเข้าป่า ถึงแม้ป่านั้นจะมืดแค่ไหน แต่แสงไฟในมือก็ทำให้เขาเดินอย่างมั่นใจ ปัญญาก็เช่นเดียวกัน เมื่อมีแล้วย่อมพาให้เราก้าวพ้นความมืดของอวิชชาไปทีละก้าว และนี่คือเจ็ดพุทธวจนะที่สามารถเปลี่ยนจากคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้มีปัญญาได้จริง หนึ่ง คิดอย่างแยบคาย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า คนที่รู้จักคิดพิจารณาเหตุและผลอย่างรอบด้าน จะไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ หรือความเชื่อแบบงมงาย คำว่าแยบคายไม่ได้หมายถึงคิดมากจนกลายเป็นกังวล แต่หมายถึงการคิดด้วยสติ คิดด้วยปัญญา มองทั้งด้านนอกและด้านใน มองทั้งระยะสั้นและระยะยาว มองด้วยใจที่ไม่ถูกครอบงำด้วยความกลัวหรือความอยาก ในชีวิตประจำวัน เราจะพบว่าหลายเหตุการณ์ทำให้เราใจร้อน เช่น ได้ยินใครนินทาเพื่อนของเรา แล้วเราก็รีบเชื่อทันที โกรธแทนเพื่อน ด่ากลับไป โดยไม่ได้พิจารณาว่าข่าวนั้นจริงหรือไม่ นี่คือความไม่แยบคายที่ทำให้เกิดทุกข์โดยไม่จำเป็น แต่ผู้ที่คิดอย่างแยบคายจะหยุดก่อน ไม่รีบเชื่อ ไม่รีบปฏิเสธ เขาจะเก็บข้อมูล มองจากหลายมุม เหมือนคนช่างสังเกตที่ไม่ตัดสินแค่สิ่งที่เห็นเพียงครั้งเดียว เปรียบเสมือนคนเห็นเงาดำเคลื่อนไหวในยามค่ำคืน ถ้าไม่คิดให้รอบคอบ ก็อาจตกใจคิดว่าเป็นผี แต่ถ้ามีสติพิจารณา ก็จะรู้ว่าแท้จริงเป็นเพียงกิ่งไม้ที่แกว่งไหวไปตามลม ปัญหามากมายในชีวิตเกิดจากใจที่ไม่พิจารณา โกรธเพราะเชื่อทันที เสียใจเพราะเข้าใจผิด ตัดสินผู้อื่นเพราะเห็นเพียงด้านเดียว ทั้งหมดนี้เพราะขาดความแยบคายในการคิด พระพุทธองค์ยังย้ำว่า อย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะได้ยิน ได้เล่า ได้สืบต่อกันมา แต่จงพิจารณาด้วยปัญญาของตนเอง นี่คือหลักที่ทำให้คนไม่กลายเป็นเหยื่อของอารมณ์ หรือข่าวลือ การคิดอย่างแยบคายจึงเป็นเหมือนเกราะคุ้มกันใจ ไม่ให้ถูกหลอกง่ายๆ และไม่ให้เรากลายเป็นผู้สร้างปัญหาเพิ่มจากความด่วนตัดสิน ลองนึกถึงเกษตรกรที่ปลูกพืช ถ้าเขารีบถอนต้นกล้า เพียงเพราะคิดว่ามันไม่งอก เขาก็จะสูญเสียผลผลิต แต่ถ้าเขามองให้รอบด้าน รู้ว่าพืชต้องการเวลา น้ำและแสง เขาจะอดทนรอคอยด้วยความเข้าใจ และสุดท้ายก็ได้ผลเต็มเมล็ด คนมีปัญญาก็เช่นเดียวกัน ไม่ปล่อยให้ความรีบร้อนครอบงำ แต่ใช้เหตุผล ตรวจสอบ และมองให้ลึกกว่าผิวเผิน เมื่อฝึกคิดเช่นนี้บ่อยๆ ใจก็จะค่อยๆเติบโตจากคนธรรมดาไปสู่ผู้มีปัญญา นี่คือก้าวแรกที่มั่นคง และเป็นพื้นฐานของทุกก้าวถัดไปบนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ สอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่มีใครช่วยเราได้ตลอดไป แม้แต่พระองค์เองก็เป็นเพียงผู้ชี้ทาง แต่การเดินต้องอาศัยเท้าของเราเอง นี่คือสัจธรรมที่บางครั้งคนไม่อยากฟัง เพราะเรามักหวังพึ่งใครสักคน หวังให้ใครมาแก้ปัญหาแทน หรือหวังให้โชคชะตาเปลี่ยนชีวิตโดยไม่ต้องพยายาม แต่ความจริงคือไม่มีสิ่งใดถาวรที่จะค้ำจุนเราได้ แม้พ่อแม่ที่รักเรายิ่งก็ไม่สามารถอยู่กับเราไปตลอด แม้เพื่อนแท้ที่เคยเคียงข้าง ก็อาจมีวันที่ต้องแยกจากกัน เหมือนนกน้อยที่แม่เลี้ยงจนแข็งแรง วันหนึ่งแม่ก็ต้องปล่อยให้มันกางปีกออกไปเผชิญลมเอง ถ้านกมัวแต่เกาะรัง ไม่กล้าโบยบิน มันจะไม่มีวันรู้เลยว่า ปีกของมันแข็งแรงพอที่จะโอบอุ้มชีวิต การพึ่งตนเองก็เช่นกัน มันคือการรู้ว่า แท้จริงแล้ว พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ในใจของเรา ใครก็อาจชี้ทางได้ ใครก็อาจแนะนำได้ แต่ไม่มีใครจะเดินแทนเรา กินแทนเรา หรือตื่นแทนเราได้ ในพระสูตรหนึ่ง พระองค์ตรัสว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คนอื่นใครเล่าจะพึ่งได้ นี่คือเสียงเตือนที่ทำให้เรารู้ว่า การรอคอยความช่วยเหลือจากภายนอกเพียงอย่างเดียว เปรียบเหมือนคนกลางทะเลที่หวังให้เรือมารับ แต่ไม่ยอมว่ายน้ำเข้าฝั่งเอง ผู้มีปัญญาจะไม่ปล่อยชีวิตให้ขึ้นอยู่กับโชคหรือคนอื่น เขาจะสร้างหนทางของตนเอง ฝึกตนเอง แก้ไขตนเอง แม้จะล้มก็ลุกเอง แม้จะมืดก็จุดไฟเอง แม้จะเหนื่อยก็พักแล้วลุกต่อ นี่ไม่ใช่การตัดขาดจากผู้อื่น แต่คือการยืนอย่างมั่นคง จนสามารถช่วยคนอื่นได้ คนที่พึ่งตนเองได้ เปรียบเหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากลึก ไม่ว่าลมพายุจะพัดแรงเพียงใด ก็ไม่โค่นง่าย และยังสามารถให้ร่มเงาแก่สิ่งรอบข้างได้ด้วย นี่คือความหมายลึกซึ้งของการเป็นที่พึ่งแห่งตน คือการยืนหยัดด้วยปัญญา ไม่ฝากชีวิตไว้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง แต่ฝากไว้กับกำลังใจและการกระทำของตัวเอง สาม ไม่ทำชั่ว แต่จงทำดีและทำใจให้ใส นี่คือหัวใจของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสย้ำว่า เพียงยึดหลักสามข้อนี้ ชีวิตก็จะสูงขึ้นอย่างแท้จริง การไม่ทำชั่วคือหยุดสร้างเหตุแห่งทุกข์ให้กับตนเองและผู้อื่น เพราะทุกการกระทำที่ผิดศีลเหมือนหยดน้ำมันที่หยดลงในน้ำใส เพียงเล็กน้อยก็ทำให้น้ำขุ่น ไม่อาจสะอาดได้ดังเดิม การทำดีคือการสร้างเหตุแห่งความสุข ไม่ใช่เพียงการช่วยเหลือผู้อื่น แต่รวมถึงการฝึกใจให้คิด พูดและทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เหมือนหยดน้ำผึ้งที่เติมลงไปในน้ำชา ยิ่งหยดมากเท่าไหร่ รสชาติก็ยิ่งหวานละมุน และสุดท้ายการทำใจให้ใส คือการฝึกใจไม่ให้ขุ่นมัวด้วยความโกรธ ความโลภหรือความหลง ใจที่ใสไม่ได้หมายความว่าไม่มีปัญหา แต่หมายถึงใจที่เผชิญปัญหาโดยไม่ถูกครอบงำ เปรียบเสมือนบ่อน้ำที่ใสสะอาด ต่อให้โยนหินลงไป น้ำก็ยังคงใสเมื่อกาลเวลาผ่านไป เพราะความใสไม่ได้ขึ้นกับความไม่มีสิ่งกวน แต่ขึ้นกับความสามารถในการคืนสู่ความสงบ ในสมัยพุทธกาลมีเศรษฐีคนหนึ่งมั่งคั่งด้วยทรัพย์ แต่ใจเต็มไปด้วยความโลภ เขาทำทุกวิถีทางเพื่อสะสมเงินทอง แต่ไม่เคยรู้จักทำบุญหรือช่วยเหลือใคร เมื่อเจ็บป่วยใกล้ตาย ทรัพย์สมบัติที่กองอยู่เต็มบ้านก็ช่วยไม่ได้ ใจที่เต็มไปด้วยความหวงและความกังวลทำให้จากไปด้วยความทุกข์ ตรงกันข้าม อีกคนหนึ่ง แม้ยากจน แต่ใช้ชีวิตไม่เบียดเบียนใคร และแบ่งปันสิ่งเล็กน้อยที่มีให้ผู้อื่น ถึงแม้ตายจากไป แต่ใจเป็นสุข เพราะไม่มีความค้างคา ไม่มีสิ่งที่ต้องเสียใจ นี่แหละคือความต่างของชีวิตที่ยึดหลักสามข้อนี้กับชีวิตที่ละเลยมัน ผู้มีปัญญาย่อมแยกแยะได้ว่าอะไรควรทำ อะไรควรงด และเหนือสิ่งอื่นใด เขาจะฝึกใจให้สงบ เพราะใจที่สงบใสคือรากฐานของความสุขที่แท้จริง สี่ ความไม่ประมาทคือทางแห่งชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความไม่ประมาทเป็นทางแห่งความไม่ตาย ส่วนความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ถ้าเรามองให้ลึก คำนี้ไม่ได้หมายถึงแค่ความตายทางร่างกาย แต่หมายถึงความตายของปัญญาและคุณค่าของชีวิตด้วย คนที่ใช้ชีวิตอย่างประมาท เหมือนคนถือคบไฟเดินในทุ่งหญ้าแห้ง ไม่ช้าก็เร็ว ไฟจะลามไหม้ทุกสิ่งที่เขามี แต่ผู้ไม่ประมาท เหมือนคนถือแสงสว่าง แล้วเดินบนเส้นทางด้วยสติ ไม่ทำให้ไฟทำลายตนเองและผู้อื่น ความไม่ประมาทคือการรู้คุณค่าของเวลา เพราะเวลาคือทรัพย์ที่ไม่อาจซื้อคืนได้ วันคืนที่ผ่านไปเปรียบเสมือนสายน้ำในลำธารไหลไปแล้วไม่หวนกลับ ถ้าเราใช้เวลาไปกับความเพลิดเพลินชั่วคราว หัวใจเราก็จะพลาดสิ่งสำคัญที่แท้จริง ในสมัยพุทธกาลมีภิกษุชรารูปหนึ่ง ป่วยหนักจนแทบไม่มีแรง พระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปเยี่ยมและตรัสถามท่านว่า ท่านได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่นี้อย่างไร ภิกษุรูปนั้นตอบว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์ไม่ปล่อยเวลาไปเปล่า ข้าพระองค์ใช้ทุกลมหายใจในการระลึกถึงพระธรรม พระพุทธเจ้าทรงยิ้มและตรัสว่า ภิกษุรูปนี้เป็นผู้ไม่ประมาท ย่อมไม่ตายสูญเปล่า เรื่องนี้สอนเราว่า แม้ร่างกายจะโรยรา แต่ใจที่ไม่ประมาทก็ยังเจริญเติบโตได้เสมอ ผู้มีปัญญาย่อมใช้ทุกวันให้มีคุณค่า เขาจะไม่ผลัดวันไปเรื่อยๆ ว่าค่อยทำบุญพรุ่งนี้ ค่อยขอขมาคนรักวันหน้า หรือค่อยเริ่มฝึกใจเมื่อแก่เฒ่า เพราะไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะมาถึงจริงหรือไม่ ชีวิตที่มีค่าไม่ใช่ชีวิตที่ยืนยาว แต่คือชีวิตที่ใช้ทุกวันอย่างรู้คุณค่า คนที่ไม่ประมาทจึงไม่หลงไปกับความสุขเพียงชั่วครู่ ไม่ปล่อยเวลาให้ไหลไปโดยเปล่าประโยชน์ เขาจะใช้มันเพื่อเติบโต พัฒนาตนเอง และสร้างความดีงามที่ยั่งยืน นี่คือความหมายแท้จริงของคำว่า ความไม่ประมาทคือทางแห่งชีวิต ห้า ความเกลียดไม่ชนะด้วยความเกลียด พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความโกรธ ความพยาบาท ยิ่งตอบโต้ก็ยิ่งลามไฟ เหมือนไฟที่ถูกสาดน้ำมัน ยิ่งราดก็ยิ่งลุกโชน แต่ถ้าดับด้วยเมตตา ความขัดแย้งก็จะสิ้นสุดลง ลองนึกถึงไฟกองใหญ่ที่กำลังเผาไหม้ หากเราเอาไฟอีกกองมาสู้ จะยิ่งเผาผลาญหนักขึ้น แต่ถ้าเราเอาน้ำมาดับ ความร้อนแรงก็จะค่อยๆจางหาย เมตตาคือสายน้ำที่ดับไฟแห่งความเกลียดได้จริง ในโลกทุกวันนี้หลายความสัมพันธ์แตกสลาย เพราะต่างฝ่ายต่างโต้กลับด้วยความโกรธ สามีภรรยาทะเลาะกัน เพราะอีกฝ่ายพูดแรง แล้วอีกฝ่ายก็ตอบแรงกว่า เพื่อนแตกกัน เพราะต่างไม่ยอมลดละ ต่างต้องการให้ตนเองชนะ ผลลัพธ์สุดท้ายคือ ไม่มีใครชนะจริงๆ มีแต่ใจที่บาดเจ็บทั้งคู่ ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องของพระเทวทัตที่พยายามทำร้ายพระพุทธเจ้า แต่พระองค์ไม่เคยตอบโต้ด้วยความโกรธแม้แต่น้อย สิ่งที่พระองค์ทำคือยืนอยู่ด้วยเมตตาความสงบ นี่คือพลังของเมตตาที่ไม่เพียงปกป้องใจตนเอง แต่ยังทำให้ผู้อื่นหมดแรงที่จะสู้ต่อด้วย ผู้มีปัญญาย่อมรู้ว่าความโกรธที่เราส่งออกไปไม่ต่างจากลูกธนูที่เรายิงออกจากใจ มันไม่ได้พุ่งออกไปทำร้ายคนอื่นเท่านั้น แต่ยังย้อนกลับมาบาดเจ็บใจเราเอง แต่ถ้าเราเลือกตอบด้วยเมตตา ใจเราจะไม่ถูกไฟเผา และบ่อยครั้งเมตตานั้นเองที่ทำให้ไฟในใจของคนตรงข้ามค่อยๆมอดลง ความเกลียดไม่เคยดับด้วยความเกลียด แต่ความเกลียดสามารถดับได้ด้วยเมตตาเพียงหยดเดียว นี่คือปัญญาที่แท้จริงของผู้รู้ที่เลือกจะดับไฟด้วยน้ำ ไม่ใช่จุดไฟแข่งกันจนวอดวาย หก จงเตือนตนเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่ามัวแต่ชี้โทษคนอื่น แต่จงหันกลับมาดูใจตัวเอง เพราะความจริงคือ ไม่มีใครสามารถทำให้เราทุกข์ได้มากเท่ากับใจที่เราปล่อยปละละเลยเอง คนเรามักง่ายที่จะมองเห็นความผิดพลาดของผู้อื่น เหมือนเรามองฝุ่นผงเล็กๆในบ้านเพื่อน แต่กลับไม่เห็นกองขยะใหญ่ในบ้านของตัวเอง นี่คือความเคยชินของใจที่ยังไม่ฝึก แต่ผู้มีปัญญาจะหมั่นหันมามองตนเองอยู่เสมอ เขาจะใช้ความผิดพลาดของคนอื่นเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นข้อบกพร่องในตัวเอง แทนที่จะมัวแต่กล่าวโทษ เขากลับถามว่าสิ่งนั้นมีอยู่ในเราไหม เหมือนนักรบผู้เก่งกาจที่ไม่ได้เอาเวลาไปหัวเราะศัตรู แต่กลับหมั่นฝึกฝนตนเองให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ในชีวิตจริง เราอาจเห็นคนที่พูดเสียงดัง เราอาจรำคาญ แต่ถ้าเราหยุดพิจารณา เราอาจพบว่าเราเองก็เคยพูดเสียงดังโดยไม่รู้ตัว เมื่อใจหันกลับมาเช่นนี้ ความโกรธที่มีต่อผู้อื่นก็จะเบาลง เพราะเราเห็นว่าแท้จริงแล้วเรายังมีสิ่งที่ต้องแก้ไขเช่นกัน การเตือนตนเองไม่ได้ทำให้เราต่ำต้อย แต่ทำให้เราก้าวหน้า เพราะคนที่รู้จักแก้ไขตนเอง คือคนที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับความผิดพลาด เหมือนช่างฝีมือที่ตรวจงานของตัวเองทุกครั้ง เพื่อทำให้ผลงานสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ ในทางกลับกัน คนที่มัวแต่วิจารณ์ผู้อื่น แต่ไม่เคยตรวจสอบตนเอง ย่อมเหมือนคนที่นั่งอยู่ในเรือรั่ว แต่มัวแต่มองดูเรือของคนอื่น จนสุดท้ายจมโดยไม่รู้ตัว ผู้มีปัญญาจึงเลือกจะตรวจสอบและพัฒนาตนเองเสมอ เขารู้ว่าการแก้ที่ตนเองนั้นง่ายกว่าการเปลี่ยนทั้งโลก เพราะโลกจะเปลี่ยนหรือไม่ เราอาจไม่มีอำนาจ แต่ใจของเรานั้นเราแก้ไขได้แน่นอน นี่คือพลังของการเตือนตนเองที่ทำให้ชีวิตค่อยๆสูงขึ้นทุกวัน เจ็ด ชีวิตที่มีปัญญา แม้สั้นก็มีค่ากว่าชีวิตยาวที่เขลา พระพุทธเจ้าตรัสว่าการอยู่เพียงวันเดียวด้วยความรู้แจ้ง มีค่ากว่าการอยู่เป็นร้อยปี โดยไม่รู้ความจริง คำสอนนี้สะเทือนใจ เพราะคนส่วนใหญ่มักวัดคุณค่าของชีวิตด้วยความยาวนานมากกว่าความหมายที่แท้จริง เรามักภูมิใจถ้าบอกได้ว่าเราอยู่มานาน ผ่านหลายสิบปี หลายร้อยเหตุการณ์ แต่หากใจยังคงหลงผิด ยังคงเต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ และความหลง เวลาที่มีมากก็เพียงแค่การนับวันคืน ไม่ใช่การใช้ชีวิตจริงๆ เปรียบเหมือนตะเกียงที่จุดไฟสว่างได้เพียงชั่วคืนหนึ่ง แต่ให้แสงนำทางแก่ผู้คนมากแค่ไหน กับตะเกียงอีกดวงที่อยู่ได้เป็นร้อยปี แต่ไม่มีแสงสว่างเลย ตะเกียงที่ส่องสว่างแม้เพียงชั่วครู่ ก็ยังมีคุณค่ามากกว่า ตะเกียงที่ยืนยาวแต่ไร้แสง ชีวิตก็เช่นกัน คุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ยืนยาวเพียงใด แต่อยู่ที่เราได้ใช้มันเพื่อการตื่นรู้มากแค่ไหน ในสมัยพุทธกาลมีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งบวชได้ไม่นาน แต่ตั้งใจปฏิบัติธรรมเต็มที่ แม้ร่างกายอ่อนแอและล้มป่วยจนสิ้นชีวิตก่อนเวลา แต่พระพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญว่าชีวิตของภิกษุหนุ่มรูปนี้มีค่ามากกว่าคนที่อยู่ไปนาน แต่ไม่ได้เรียนรู้สิ่งใดเลย นี่คือสิ่งที่เตือนใจเราว่า การมีชีวิตยาวนานไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด แต่การมีชีวิตที่เต็มไปด้วยสติ ปัญญา และการรู้แจ้ง คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตนั้นมีความหมาย ผู้มีปัญญาจึงเลือกคุณภาพมากกว่าความยาวของชีวิต เขาอาจอยู่ไม่นาน แต่ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหมาย เขาอาจไม่ร่ำรวย แต่ใจเต็มไปด้วยความสว่าง เขาอาจไม่เป็นที่จดจำของคนทั้งโลก แต่ได้อยู่ในความสงบที่แท้จริง และนั่นคือคุณค่าที่ไม่มีวันสูญหาย ชีวิตที่มีปัญญา แม้สั้น ก็เปรียบเสมือนดอกไม้หอม ที่บานไม่นาน แต่ทิ้งกลิ่นหอมไว้ในใจผู้คนไปอีกยาวนาน เจ็ดพุทธวจนะที่กล่าวมานี้ ไม่ใช่เพียงถ้อยคำเก่าแก่ที่ควรเก็บไว้ในคัมภีร์ แต่มันคือทางเดินที่ยังคงสดใหม่ และใช้ได้จริงกับทุกลมหายใจของเราในวันนี้ เพราะทุกคนต่างเป็นคนธรรมดาที่มีโอกาสจะก้าวไปสู่ความเป็นผู้มีปัญญา เพียงเริ่มจากการคิดอย่างแยบคาย ไม่เชื่ออะไรโดยไม่ตรวจสอบ พึ่งพาตนเอง ไม่ฝากชีวิตไว้กับโชคหรือผู้อื่น ไม่ทำชั่ว ทำดีและรักษาใจให้ใส ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ไม่ปล่อยวันคืนให้สูญเปล่า เลือกดับความเกลียดด้วยเมตตา ไม่ใช่โต้ตอบด้วยไฟโกรธ เตือนตนเองอยู่เสมอ มองข้อบกพร่องของตัวเองก่อนจะชี้โทษคนอื่น และสุดท้ายเลือกคุณค่าของชีวิตมากกว่าความยาวนานของวันเวลา หากเรามีสิ่งเหล่านี้ในใจ แม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็เป็นเสบียงให้เราเดินต่อไปอย่างมั่นคง เหมือนนักเดินทางที่มีแสงไฟ แม้จะเล็กน้อย แต่ก็พอให้ก้าวพ้นความมืดในแต่ละก้าวได้เสมอ ชีวิตธรรมดาจะค่อยๆแปรเปลี่ยน จากคนที่เคยหลงงมงาย กลายเป็นคนที่มีสายตาชัดเจน จากคนที่เคยพึ่งพาใครอื่น กลายเป็นคนที่ยืนหยัดด้วยตนเอง จากคนที่เคยปล่อยเวลาไหลไป กลายเป็นคนที่เห็นคุณค่าแม้เพียงลมหายใจเดียว และในที่สุดชีวิตนี้ก็จะไม่สูญเปล่า เพราะเราได้ก้าวข้ามจากความเขลาไปสู่ความเป็นผู้มีปัญญาอย่างแท้จริง สาธุ